อ่านี่คือสภาพ walk through closet อาบน้ำเสร็จ ชอบอาบน้ำในห้องส้วม <laughs> เพราะว่าห้องน้ำยังไม่ติดปั๊มน้ำแล้วน้ำมันไหลไม่แรง ก็เลยอาบไม่ได้ นะชาวบ้านเขามี walk in closet ใช่ไหมของเรา walk through เดินผ่านกันไปเลยจ้า แต่ว่าเดี๋ยวเอาผ้าที่แบบ เปื้อเปื้อนไปด้วยอึฉี่หนูพวกนี้ซักให้เสร็จก่อนแล้วก็เอามาแขวนไว้ตรงนี้ เดี๋ยวจะจัดเรียงสีให้สวยงามอีกทีแล้วกัน <laughs> แล้วก็เอาผ้ามาคลุม เสื้อผ้าตัวไหนที่ไม่ค่อยได้ใช้ก็จะได้ไม่โดนฝุ่นนะจ๊ะ ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน พบกันอีกแล้วนะครับ กับหล่าเนสในรายการจิ้วทางช่องใจรี่และร้อยแปดแชร์นะครับ วันนี้จะมาอัปเดต สภาพของตู้เสื้อผ้าแบบเนี้ย มันเรียกว่าแบบอะไรก็ไม่รู้นะครับ แบบแบบที่เคยให้ดูไปก่อนหน้านี้นั่นแหละนะฮะ ซึ่งณปัจจุบันสภาพก็คือเป็นอย่างนี้จ้า <laughs> เนี่ยคือมันผุมันเปื่อยไปหมดเลยนะครับ อีผ้าอันเนี้ยมันมีชื่อของมันอยู่นะ เนี่ย แล้วคราวนี้ที่หนักกว่านั้นนะครับ ก็คือพอมันมีรูปุ๊บใช่ไหม เราไม่รู้ว่ามันเปื่อยก่อน ที่หนูจะเข้ามาหรือหนูเข้ามาหนูเจาะเข้ามานะครับ แล้วมันก็เริ่มเปื่อยหรือเปล่านะฮะ แต่ช่างมันเถอะมันไม่ใช่สาระสำคัญประเด็นก็คือมันมีหนูเข้ามาในนี้นะฮะเนี่ยถ้าเกิดว่า YouTube สามารถที่จะส่งกลิ่นไปได้นะ ก็คือเหม็นตลบอบอวนนะฮะ กินฉี่กินอึของมันเนี่ยนะ หนูนี่เป็นสัตว์ที่แบบขึ้นชื่อเรื่องของความสกปรกที่สุด ในโลกนะครับ ถามว่าเราจะเอาอย่างไรต่อไปนะครับ เอ่อเบื้องต้นนี้นะครับ ก็เราซื้ออันนี้มา อีกหนึ่งอันละ เป็นอันที่สามแล้วนะครับ <laughs> อันนี้ซื้อใหม่ อันที่สอง อันที่สามนะ บ้านเราก็จะเป็นแบบ walk through walk through closet <laughs> ก็อันนี้เป็นห้องส้วม เราชอบอาบน้ำในห้องส้วม เพราะว่าที่บ้านยังไม่มีปั๊มน้ำแล้ว อันนี้คือห้องน้ำซึ่ง ฝักบัวถ้าไม่มีปั๊มเนี่ย มันจะไหลเบานะฮะ เออ ก็จะใช้เป็น ราวตากราวแขวนผ้าแบบนี้ไปก่อนนะครับ ซึ่งถ้าถ้ากังวลเรื่องของฝุ่นอะไรเงี้ย ก็อาจจะหาผ้ามาคลุมนะครับ ก็ไม่ใช่ผ้าไม่ใช่ที่ไหนเลยฮะ ถ่ายไปได้หมดดีจังเลย บ้านไม่มีกำแพงเนี่ย ก็คือผ้ากรีนสกรีนที่เคยซื้อมาเราไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ ใช้งานนับครั้งได้เลยเนาะ เออ ก็จะเอามาคลุมเอาไว้เพื่อกันฝุ่นอะไรแบบนี้นะครับ ถามว่าทำไม ไม่ใช้ตู้เสื้อผ้าแบบที่ชาวบ้านเขาใช้กันนะครับ ที่มันทำมาจาก เอ็ม ดี เอฟ ใช่ไหมไอ้ไม้ ไม้อัดอะเออ ก็เหมือนเดิมนะครับ <laughs> มีสองเหตุผล เหตุผลเดียวกับที่เราตัดสินใจซื้อตัวนี้มาดู <laughs> ตอนโน้นนะฮะหนึ่งก็คือยังไม่มีความพร้อมเรื่องของเงินนะครับ เพราะราคาก็ค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกัน สามสี่พันขึ้นน่ะแถวบ้านนะครับสองก็คือมันจะมีปัญหาเรื่องของความชื้นแล้วก็เชื้อรานะครับอืมก็อย่างที่บอกแหละเป็นสองเหตุผลเดียวกับที่เลือกซื้ออันนี้มาใช้งานนะฮะอ่ะ ประมาณนั้นนะครับมาอัปเดตให้ฟังเนาะ <laughs> เพราะว่าคนก็ดูเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวจะทะลุให้ดูนะดูดิ ทะลุได้เลย <laughs> อ่ะแล้วก็ถามว่าจะทำไงกับเสื้อผ้าพวกนี้ก่อนที่จะ แขวนไว้บนราวที่ซื้อมานะครับ แขวนไว้บนราวเนี่ยก็จะมีความปลอดภัยเรื่องของหนูแหละชัวร์ๆนะฮะแต่ว่าอาจจะมีความฝุ่นอะไรใดๆก็ได้อย่างเสียอย่างนะครับจะทำยังไงกับเสื้อผ้าพวกนี้ที่เลอะเปรอะเปื้อนไปด้วยอึฉี่ของหนูนะครับซึ่งเต็มไปด้วยเชื้อโรคก็คือจะทยอยซักนะครับน่าจะ สามถัง น่าจะหมดอยู่มั้งอืมแต่ว่าก่อนที่จะเอาไปซักก็คือต้อง เอาเอาขี้หนูไปสั่นออกอยู่นะครับไม่งั้นเนี่ยโคเลกันเข้าไปในใยผ้าแน่ๆนะฮะ <laughs> ประมาณนั้นนะครับโอเคก็ตอนแรกว่าจะไม่ถ่ายหรอกคลิปนี้นะครับเพราะว่ามันไม่มีอะไรเนาะอืมแต่ว่าเผื่อเผื่อเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจนะครับสำหรับคนที่จะซื้อตู้แบบนี้มาใช้นะฮะอ่ะ สุดท้ายก่อนที่จะจบนะครับพอเราเอาเสื้อผ้าออกมาทั้งหมดนะครับเราก็จะเอาอันนี้ไปทิ้ง อืมมันไม่ไหวแล้วเนี่ย อืม นะฮะ หลังจากนั้นโครงนี้เราจะเอาอย่างไรนะครับอันข้างในเนี่ยอันสีขาวๆเนี่ยก็วัสดุเดียวกับสีน้ำตาลที่มันผุกร่อนไปแล้วเนี่ยนะมันยังดีอยู่นะแสดงว่ามันไม่ถูกกับแดดนะครับอืมเพราะว่าตรงเนี้ย มันจะโดนแดดจากสังกะสีใสอยู่ด้านบนนั้นเนาะอ่าประมาณนั้นอ่ะโครงนี้เราก็จะเอามา reuse นะครับอาจจะหา เอ่อไม้หรือว่าอะไรแข็งๆนิดนึงอะไรเงี้ยมาใส่เพื่อที่จะมันเพราะว่ามันก็ยังสามารถที่จะ วางของได้ต่อประมาณนั้นนะฮะโอเคอ่ะคลิปนี้ก็ จบเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับมาอัปเดตการใช้งาน เห็นไหมของที่มารีวิวก็คือซื้อมาใช้จริงนะครับ <laughs> แล้วก็เจ็บจริงนะเครื่องซักผ้าก็พังไปหนึ่งแมตช์เพราะหนูเช่นเดียวกันนะครับกัดสายวัด ไอเนี่ยระดับน้ำล้นอะไรนะมันเป็นท่อนะฮะอืมแล้วก็อันนั้นที่แขวนผ้า แบบแบบรวดเร็วนะอันนี้ก็ใช้งานดีนะอยากซื้อมาใช้อยู่อีกอีกอยู่สักอันหนึ่งนะฮะโอเคจบไว้เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับเหมือนเดิมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะใช่กดแชร์แค่ subscribe ไปพบกันใหม่คลิปหน้าลากันไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ